ไรก็ตามนะครับก็ทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ทุกคนได้ดูคอนเสิร์ตทางวีทีวีเนาะแล้วก็สัใครที่มาวันนี้มาที่เมเจอร์สุขุมวิทเนี่ยก็จะได้ดูในโรงหนังนะครับเป็นพวกเราเลยตัดพิเศษใช่ใช่ครับตอนหนึ่งใส่สับใครที่ไม่ได้มาเนี่ยก็สามารถดูทางวีทีวีนะตอนสองทุ่มครับวันนี้เด็กแอนด์แมทด้วย ก็จริงเทลเลอร์นี่ก็ปล่อยไปแล้วเนาะก็การตอบรับก็ค่อนข้างดีครับแล้ววันนี้ก็มีแฟนับมาให้กำลังใจยเยอะแล้วก็มีป้ายไฟของทุกคนเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับี่คนไทยมีต่างชาติด้วยใช่คนจริงก็เยอะมีกำลังใจเนาะมีกำลังใจใช่ครับผม ทุกชั้นเลยชั้นสามนี่ครับใช่ครับชั้นลงหนักเลยดังมากดังมากครับนรือว่านกหวีดแต่ก็ขอบคุณมากครับแสดงว่ารักพวกเรามากใช่ครับขอบคุณมากครับเสียงทีก็สำหรับซีรีส์เอริกเต็ดเทโลอีนนะครับตั้งร้ายนายเสียบปีนี่ยก็เป็นรีมเป็นรีเมคเนาเพราะว่ามันมีเวอร์ชันจีนมาก่อนเมื่อ8ปปีที่แล้ว แล้วก็คือค่อนข้างที่จะดังมากๆที่จีนนะฮะดังตั้งแต่นิยายนะคะระับแล้วก็ถูกยบไปทำเป็นซีรีส์<ช>แล้วมาเป็นเวอร์ชันของ,ของเราใช่ก็ที่จริงก็ประสบความสำเร็จมากอนนี้ก็มาเป็นเวอร์ชั่นไทยสแสดงไทยบ,บริบทไทยทุกอย่างไทยหมดเลยก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามใช่ แปลว่านิวแปลได้นิวแปลได้เมื่อกี้แปลว่าแมกว่าไงแปลว่าสวัสดีครับอะไรอะไม่แปลอะไรไม่เมื่อกี้จะพูดประมาณว่าก็อยากให้แฟนๆจีนทุกคนชอบเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขไปกับมันแล้วก็คอยซัพพอร์ตพวกเราทั้ง4คนตลอดตลอดไปใช่ก็พอพอเราได้มาเล่นเนี่ยเราได้เราก็ คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความคล้ายของจีนเนาะคือพอเราเล่นไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าโอเคทําไมทําไมคนจีนถึงชอบกันชอบกับเรื่องนี้เพราะว่าขนาดเราเล่นเองเรายังรู้สึกหลงรักกับทีเด็ดนี้แล้วก็รักกับตัวละครเราด้วยใช่แล้วก็รักตั้งแต่ยังเด็กอุ๊ยยังไงอะคือก็ยังไงเลยเขมีเราเป็นไงบ้างโอเคไหมไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยครับนี่ครั้งแรก ก็แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิบวัยแล้วจะต่างกันเนาะแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะเพราะว่าอย่างแม็กเนี่ยเด็กกว่ากันใช่ไหมแต่แม็กมีความโตมีความผู้ใหญ่สูงแต่กันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเด็กสูงครับผมมันก็เลยมีความบาลานซ์กันใ<ช><ล>นกาารทงนนะพูดอย่างนี้นี่สาววัยสมองไหลแล้วนะอ้าวอะไรอ่ะ <laughs> ก็คู่ของเราสองคนจริงๆเราก็มีซีรีส์เรื่องแรกเนอะรักชอบเจ็บที่เราได้เล่นด้วยกันมีโอกาสเล่นเป็นเรื่องแรกแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ท2ซึ่งก็จากการทํางานมาก็ได้รู้ใจกันมากขึ้นเวลาเล่นก็จะคลองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่มองตาก็รู้ใจละฮะไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องมองตาด้วยเรารู้ใจกันอยู่แล้วแค่สูดอากาศร,บรอบๆตัวเราครับ อ,อย่างที่พูดไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับก็คือหลังจากจบซีซั่นหนึ่งแล้วเราจะมีซีซั่นสองต่อที่คนได้ดูกันแน่นอนแล้วก็บทบาทมันก็จะถูกพัฒนาขึ้นนะจากตอนแรกพวกเราเป็นนักเรียนมัธยมกันหมดเลยอภิการก็อาจจะ อยากเป็นอะไรก็ภาคหนึ่งครับก็อาจจะเป็นคอท้าทายสากัสหน่อยเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นเด็กนักเรียนนะครับแต่ว่าซีซัที่สองเนี่ยเข้าทางผมละกล้เป็นมันเริ่มนักแสดงเริ่มทุกคนเริ่มโตขึ้นสูงเริ่มเป็นวัยทํางานซึ่งก็ตรงกับผมนะครับส่วนของน้องๆสามคนก็จะเป็นโจทย์ยากของสามคนเลยเพราะว่าจะมีซี้นท่สองแล้วก็จะมีตอนจบให้ทุกคนได้ดูด้วยยาง ผมแม้ถาซีซั่นสองก็จะเป็นเปลี่ยนลุ克拉ฮะก็จะเป็นทหารเลยจะเป็นนักบินเป็นทหารอากาศแบบนี้เลยอ่อ่าใช่ก็ค่อนข้างชาเลนจ์พวกเราทั้ง3คนเนาะอย่างเจอก็เป็นตำรวจใช่ก็คือต้องหุ่นแบบหุ่นแบบพิการแต่ในพิการโชว์หุ่นหน่อยโชว์ไปจะไม่ได้อันนี้มันในสื่อเนาะไม่บางไม่บางนิวของไม่บางแค่เดินออกมาตรงนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมก็นิวต่อเลยครับนิวฮะในซีซั่นสองซีซั่นสองนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวของผมของผมเนี่ยก็จะอายุมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็จะเริ่มมุ่งหน้ากับความฝันตัวเองมากขึ้นครับก็เขาเนี่ยอยากเป็นดาราเขาว่ามุ่งหน้าแบบเต็มที่เลยครับแต่ว่าจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปอยเดี๋ยวสปอยเราอยู่ค่นก่อนเอาเป็นว่าทุกทุกคนมีบทบาทที่แบบว่าโตขึ้นมีและกันรอดูรอดูไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนับผม ครับก็บบวันนี้นะครับผมในดิจิตอลอีโรอินลับดนานส่าสนุกของเราเนี่ยตอนเอ,อนีทีหนึ่งเป็นวันแรกเลยก็หลังจากนี้ทุกคนก็สามารถดูได้ที่บีทีวีนะครับทุกวันพาร์ทตอนสองทุ่มครับผมแล้วก็มีดูได้ทาง YouTube ด้วยครับผมใช่แต่อย่าลืมไปปั่นแฮชแท็กใน X กันนะทุกคนเวลาหนึ่งทุ่มตรงก็รายละเอียดอะไรก็อยู่ใน X เรียบร้อยแล้วทุกคนไปดูได้ฝากให้ขึ้นเทรนเลยอ่ะฝากอะไรฝากว่เราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไง ครับผมรับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณคับ Welcome to Star Society.